อาการชานะคะเป็นอาการที่เกิดจากความผิดปกติของระบบประสาทรับความรู้สึกค่ะ ซึ่งสามารถเกิดได้ทั่วทุกบริเวณของร่างกายเราโดยเฉพาะตรงส่วนที่นิ้วมือ แขน ขาหรือเท้าค่ะ ซึ่งเป็นส่วนที่ไกลที่สุดของเส้นเลือดของเราค่ะ สาเหตุที่เกิดอาการมือเท้าชานะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือการนั่งยืนท่าเดิมในเวลานานๆทำให้เลือดนะคะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างไม่ทั่วถึงค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มีคอเลสเตอรอลสูง อาการมือเท้าชาจะเกิดได้ง่ายขึ้นค่ะ เพราะว่ามีออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายไม่เพียงพอค่ะ ดังนั้นเราควรที่จะมีตัวช่วยป้องกันก่อนที่จะเกิดอาการเหล่านี้ค่ะ ทางเราจึงอยากแนะนำสมุนไพรที่จะช่วยฟื้นฟูอาการมือเท้าชา และบำรุงร่างกายให้ดีขึ้นดังนี้ค่ะ เห็ดหลินจือมีคุณสมบัติพิเศษที่ได้ยอมรับจากวงการอาหารและยาว่ามีส่วนช่วยลดอาการร้อนวูบวาบ คลายกังวล ปลายมือปลายเท้าชา ช่วยคลายกล้ามเนื้อบริเวณต่อมลูกหมาก เรื่องพวกนี้นะคะจะช่วยแก้ปัญหาและบำรุงผู้ชายวัยทำงานอย่างมากค่ะ